แน่นอนว่าซีรีส์อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์นั้นเป็นการทำเพื่อคุณดูจริงๆครับ มีการจับอุลตร้าแมนที่ไม่เคยคิดว่ามันจะกลับมา มันก็กลับมาหรือสุดยอดอุลตร้าแมนในตำนานตัวนั้นตัวนี้ เขาก็กลับมาได้เหมือนกันครับ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับว่า 3 ภาคที่ผ่านมานั้น มี fan service เรื่องไหน เหตุการณ์ไหน มารับชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยครับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ New Generation Hero ซึ่งภาคนี้เปิดตัวมาด้วยตัวร้ายที่มีความสามารถโดดเด่นอย่างตัวดาร์คคิลเลอร์ที่เจ้าตัวนี้มันเคยอยู่ในตู้เกมกามาไลท์มาก่อนครับ แต่ว่าครั้งนี้ทางซุปเปอร์ย่านั้น ได้จับยัดให้กลายเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเลยทีเดียวครับแหมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ต่อมาก็คือเหล่าดาวอุลตร้าแมนที่มากันครับ ซึ่งภาคนี้นั้นจะเน้นไปที่ดาวอุลตร้าแมนต่อสู้กับอุลตร้าแมนตัวจริงซะส่วนใหญ่ครับ ซึ่งก็คือได้เห็นกันจนเบื่อกันเลยครับสำหรับภาคนี้อุลตร้าแมนรีบูทหนึ่งในโปรเจกต์ที่ทางซูเปอร์ย่าร่วมมือกับทางมาเลคราวนี้เขาไม่ได้มาในรูปแบบของการ์ตูน แต่ดันมาในรูปแบบของฟอร์มทั่วไปครับ ซึ่งอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคนี้ เราจะได้เห็นการต่อสู้ของเขาแบบชัดเจนจำๆเลยครับแหมงานนี้คนดูก็คงจะเซอร์ไพรส์กันแน่นอนเลยครับ หรือไม่ก็อุลตร้าแมนซีโร่ที่ได้ร่างใหม่อย่างอุลตร้าแมนซีโร่กลาซี่กิตเตอร์ครับแหมไอตัวนี้ได้ร่างใหม่จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยนะเนี่ย <laughs> ภาคต่อมาอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ Absolute Conspiracy ครับ ซึ่งในภาคนี้มี fan service หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนที่จืดจางจัดๆอย่างอุลตร้าแมนเกตและอุลตร้าแมนพาวเวอร์ซึ่งงานนี้เขามีซีนพูดสักทีหนึ่งครับ หรือไม่ก็อุลตร้าแมนในตำนานอย่างอุลตร้าแมนเลเจนด์นี่เลยครับ ซึ่งนี่คือครั้งที่ 2 นะครับ ที่เราได้เห็นอุลตร้าแมนตัวนี้ปรากฏตัวในจอแก้วอีกครั้งหนึ่งครับแหมช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนักเลื่อมใสเลื่อมใส ต่อมาอันนี้เลยครับเซอร์ไพรส์ของจริงครับกับสงคราม Ultimate War ซึ่งเราจะได้เห็นฉากที่เอ็มเพลเลอร์มาบุกที่ดาวอุลตร้าแบบจริงๆจังๆสักทีนึง และดาบที่เจ้าพลต้าใช้นั้นเอามาจากไหน งานนี้เราได้รู้เรื่องกันเลยทีเดียวครับ หรือไม่ก็อุลตร้าแมนที่แข็งแกร่งที่สุดในดาว U40 อย่างอุลตร้าแมนโจเนียนเขาก็มาครับ แต่ว่ากลับมาในคราบของผ้าสแปนเด็กให้เหมือนกับตัวการ์ตูนมากที่สุดกันเลยทีเดียวครับ อันนี้อีกแล้วครับอย่างอุลตร้าแมนไชนิ่งอัลติเมทซีโร่ซึ่งนี่คือการรวมร่างกันระหว่างร่างไชนิ่งกับร่างอัลติเมทแล้วก็เอาชื่อมารวมกันแบบหน้าด้านๆแบบนี้เลยครับ แต่ว่ามันก็เซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกันนะครับสำหรับร่างนี้คือมันสวยดีอันโดเมรอสแหม่ไอตัวนี้ไม่ใช่อุลตร้าแมนครับ แต่ว่าเขาเคยมีซีรีส์เป็นของตัวเองมาก่อน ซึ่งมันก็นานมาแล้วละครับ แต่ว่าครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะหน่วยกราซี่และคิวฟอร์สนั่นเองครับอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาคที่ 3 The Destined Crossroad ภาคนี้เซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของอุลตร้าแมนสายฮาไม่รู้ว่ามายังไงครับ กับอุลตร้าแมนเซิร์ชและอุลตร้าแมนไนท์ซึ่งภาคนี้พวกเขาก็มาโชว์ความฮาหรือเปล่า หรือว่าน่ารำคาญ อันนี้คนดูต้องตัดสินเอาเองครับอุลตร้าแมน USA ที่จริงอันนี้เขาก็โผล่มาใน Ultra Galaxy The Movie มาแล้วครับ แต่ว่าเห็นเขาโดนกระทืบอย่างเดียวเลย แต่ว่าครั้งนี้เขาต้องมาโชว์ของซะหน่อยแล้วครับแหมอดีตนั้นทำไว้แย่ ต่อมาเขามาอีกแล้วครับกับอุลตร้าแมนซีโร่กับร่างใหม่ที่โผล่มาทุกภาค อย่างร่างไวเบิร์ด <laughs> โหดกว่าเก่า แน่นอนครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็แปลงเป็น Shining Ultimate Zero อยู่ดีครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะแปลงทำไมหรือว่าเอามาเพื่อขายของ ต่อมาอันนี้เลยครับเขาเรียกว่า big surprise ของจริงกับอุลตร้าแมนเน็กซัสแน่นอนว่าครั้งนี้เขามาโชว์โหดอัด reboot อัดทีท่าน จนหมอบกระแตตุ๋ยมาแล้ว ไม่พอใจเขายังแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนโนอาร์แน่นอน ซึ่งตามธรรมเนียมอุลตร้าแมนเทพๆแบบนี้ จะโชว์ได้ไม่ค่อยนานครับ ปล่อยแสงตูมเดียวแล้วจบ แล้วก็หายไปเลยแป๊บๆแหมอันนี้มาทรงเดียวกับเรเจนหรือเปล่าเนี่ย ต่อมากับการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการอย่างอุลตร้าแมนเลกุรอสครับ ที่ตอนแรกเห็นแค่เงาเงาแหมอันนี้โผล่มาแบบเต็มๆ ซึ่งใครที่เดาอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเป็นตัวไหน ก็คงจะได้ดูในภาคนี้แน่นอนครับ ต่อมากับการรวมพลังอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็แป๊บๆที่ผ่านมาครับกับอุลตร้าแมนยุค New Gen ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้ครับ เพราะว่าเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับอุลตร้าแมนเลกะกับฉากเซอร์ไพรส์มันก็ดูไม่เชิงครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าครบคนแล้วจะรวมกันตอนไหนก็ได้ครับแหมงานนี้เล่นเอาสักคู่ต่อสู้อย่างกัวสเปกเตอร์นั้นหมอบกระแตตุ๋ยไปตามๆกันเลยครับสารต่อมากับการรวมร่างสุดอลังการอีกครั้งหนึ่งครับที่ห่างหายกันอย่างยาวนานครับกับอุลตร้าแมนเมบิอุสอินฟินิตี้ที่มาคราวนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ ย้ำเลยครับไม่มีอะไรมากมายเลย มาโชว์จัดการลูกกระจอกและกลับร่างคืนแค่นี้แหละครับ <laughs> หรือไม่ก็อุลตร้าแมนคิงจวยครับที่มาโชว์พระเอกในตอนจบครับที่ต้านพลังทาทรัสเอาไว้แหมแบบนี้ไม่เป็นกลางเลยครับพี่เซอร์ไพรส์ทาทรัสก็เลยทีเดียวครับ และสิ่งที่ big surprise มากกว่าเรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบครับ ย้ำเลยครับว่ามันยังไม่จบแหมในใจทุกคนก็คิดว่าพอเถอะท่าน พอเถอะแต่ว่าก็นั่นแหละครับตอนนี้ในใบประกาศที่เขาออกมานั้น มันยังขาดอีกตัวหนึ่งนี่นะงั้นภาคหน้าเจอกันแน่นอนครับ ซึ่ง Ultra Galaxy Fight เป็นงานอุลตร้าแมนที่เป็นการ service คนดูจริง ๆ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมมองของเนื้อเรื่องหรือความสมเหตุสมผลก็คงอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับพวกเราด้วยครับ ช่วยกันโหวตหน่อยว่า Ultra Galaxy Fight ทั้ง 3 ภาคนั้น ภาคไหนที่คิดว่าสนุกที่สุดชอบที่สุด ซึ่งก็ต้องขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาดูคลิปนี้ด้วยครับ ช่วยกดไลค์และ subscribe เพื่อให้รู้ว่าวงการโทคุของเราเนี่ยยังไม่ตาย อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้หนังหมาเนี่ยไปรวมจักรวาล Ultra Galaxy Fight ภาคที่ 4 ด้วย โอ๊ย